สำหรับคลิปนี้นะคะแพรจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับปลาค่ะ ปลานอกจากจะเป็นอาหารของคนเราแล้วเนี่ยก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับปลาอีกมากมายนะคะ จะมีอะไรบ้างคลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ปลาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำซึ่งมีความสัมพันธ์กับมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ดังที่จะปรากฏในหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆนะคะ อาทิ เช่นภาพเขียนสีรูปปลาอายุกว่า สามพัน ปีนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นนะคะ ซึ่งนอกจากประโยชน์ในด้านการเป็นแหล่งอาหารแล้ว ก็ยังมีความสำคัญในฐานะสัญลักษณ์ทางความเชื่อซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ศาสนาและอารยธรรมของมนุษย์ในทุกมุมโลกค่ะ ตัวอย่างของความเชื่อในยุคโบราณนะคะ อันที่เกี่ยวข้องกับปลานะคะ ก็ได้แก่ชาวนครบาบิโลนเนี่ยมีความเชื่อว่าปลาคือสัญลักษณ์แห่งความ สุขและสัญลักษณ์แห่งชีวิตนะคะ ด้านชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยเขามีความเชื่อว่าปลาคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น ในขณะที่ชาวเคลนะคะ เชื่อว่าปลาก็คือสัญลักษณ์ของความรู้และสติปัญญาเป็นต้นนะคะ ในวัฒนธรรมความเชื่อของชาวจีนเนี่ยปลาเป็นสัตว์มงคลนะคะ เนื่องจากคำว่าหยู ซึ่งแปลว่าปลาเนี่ยออกเสียงคล้ายกับคำว่าหยูที่มีความหมายว่ามีเหลือนะคะ ดังนั้นชาวจีนเขาจึงถือว่าปลาเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ในขณะที่ชาวญี่ปุ่นนะคะเขาก็มีความเชื่อว่า มีปลาดุกขนาดมหึมา ชื่อว่านะมะสุนะคะ นอนหลับไหลอยู่ใต้เกาะญี่ปุ่น โดยทุกครั้งที่เจ้าปลาดุกยักษ์นี้ขยับตัวนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนและเกิดเป็นแผ่นดินไหว นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีปลาอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญกับวัฒนธรรมของชาวอาทิอุทัยนะคะ นั่นก็คือปลาคาร์ฟนะคะ ชาวญี่ปุ่นนะคะ เชื่อว่าปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความโชคดีนะคะ เราจึงมักพบเห็นปลาคาร์ฟตัวโตหลากสีนะคะ แหวกว่ายอยู่ในน้ำตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน วัดวาอาราม หรือว่าศาลเจ้านะคะ อีกทั้งยังปรากฏอยู่ตามสิ่งของต่างๆนะคะ อาทิเช่นรูปภาพจานชามและธงรูปปลาคาร์ฟอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ความหมายที่สื่อถึงความเป็นมงคล แล้วเนี่ยปลายังถูกใช้เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อีกด้วยนะคะ หรือเป็นโค้ดลับสำหรับการแสดงตัวตนเมื่อเราคศหนึ่งร้อยถึงคศสามร้อยสิบนะคะ ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรโรมันเรืองอำนาจนะคะ การเป็นชาวคริสเตียนถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง ซึ่งจะต้องถูกจับประหารชีวิตด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะจำเป็นต้องซ่อนและอำพรางตัวให้รอดพ้นจากสายตาของทหารโรมันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ปลาเนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็น ราศีสุดท้ายตามตำราโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปปลาสองตัวอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทความเกี่ยวกับปลาที่วันนี้แพรวได้นำมาฝากทุกท่านนะคะ ต้องขอขอบคุณบทความดีๆเหล่านี้นะคะ จากสถาบัน จี ไอ ที ด้วยนะคะ ส่วนคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้แพรวนะคะนำเนื้อหาหรือว่าบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ